Don't stop.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ModLife นะครับ แล้ววันนี้นะมดจะพาทุกคนไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับ โดยที่วันนี้นะมดก็ไม่ได้ไปคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ มีท่านแรกเลยนี่
นี่เขาเอง
น้องโจจากช่อง
ปันโจ Channel ใช่เหรอยังไม่เปิดช่องเลย
ปันโจ Channel เหรอยังไม่เปิดช่องเลยเหรอ เดี๋ยวนะครับ เราก็จะมีสมาชิกซึ่งแบบเป็นเด็กๆอีก ตอนนี้ทริปนี้ก็คือ10 กว่าคนนะครับ
ได้ข่าวว่าเพิ่งกลับจากการไม่เหรอ
เพิ่งกลับจากการเมื่อวานดูสภาพแบบไม่ไหวแล้วปวดตานี่สมาชิกเราก็เริ่มเดินทางเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าสมาชิกมีใครบ้างให้สมาชิกแนะนำตัวกันเลยดิ
ชื่อแจ็คครับ
ยังไม่ออกเดินทางก็คือไม่ไหวแล้วเหรอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการต้น C Cast Gamer TV
ไม่อ้าวสิได้เลย
สวัสดีครับ ชื่อกะปิครับ ครับ
พี่อะไร
เบสครับ
สวัสดีครับไงครับผม
จากช่อง
ไม่มี
อ้าวไม่มีช่องแล้วเหรอ
ไม่มี
อันนี้ก็พี่ป่องนะครับ ทำภารกิจของเราให้เสร็จในวันนี้ แล้วก็คือสถานที่ถ่ายคลิปเปิดของเราก็คือสวยงามมากฉากหลังก็คือเป็นถังขยะ
ภารกิจแรกของวันนี้นะครับก็คือ อ่ะเก็บขนแมวเนาะ ใช่เรื่องไหม มันใช่เรื่องไหม กูต้องไปเก็บขนแมวให้อีกพวกมึงนี่นะ
เดี๋ยวเราจะมาแนะนำสมาชิกอีก2คนนะครับ นั่นก็คือหัวหน้าแก๊งของเรานะครับ มามานั่นเองนะครับ
จะพาไปแอบ
อันนี้จะเป็นคนที่จะพาเราเที่ยวตลอดระยะเวลา5วันนะครับ แล้วก็มีอีกคนนึง สวัสดีครับ แนะนำเป็นภาษาเกาหลีครับ
ชื่อไอ
ชื่อไอซ์ครับ วันนี้ไปไหนครับ
ไปเชียงใหม่
ยังไม่ตื่นเหรอเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรารอสมาชิกอีก1คนนะครับ ตอนนี้สมาชิกอีกคนหนึ่งเรามาแล้วนะครับ คนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
ไม่ใช่ เอาไปแล้วคนนี้นะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ ถ่ายกันหมดแล้วเร็วเร็ว วันนี้ก็คือน้องเฟียสนะครับ เป็นอีกหนึ่งสมาชิกนะครับ ที่จะไปกับเรานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้สมาชิกครบแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางไปที่แรกกันเลยดีกว่า และตอนนี้นะครับมดก็อยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่แรกที่เรามาแวะเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ว่าบรรยากาศมันจะสวยแค่ไหนนะ โอเคครับก็สำหรับวัดพระธาตุลำปางหลวงก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะเดินทางเข้าไปที่เชียงใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงใหม่นะครับไป แล้วตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่พักของเราแล้วนะครับที่พักของเราก็คือไนท์บาร์ซาเพลสนะครับแล้วก็ได้ทำการแบ่งห้องนอนกันแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะพักกันที่นี่แหละแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปลุยกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไป อาบน้ำนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้านอนพักผ่อนก่อนนะครับแล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้พร้อมยัง
พร้อมไหนครับพรุ่งนี้ขับมอเตอร์ไซค์
พร้อมไปไหน อ๋อดูพร้อมนอนไปละเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ และตอนนี้นะครับจุดแรกของเราระหว่างทางก็คือวัดพระธาตุดอยนกนะครับซึ่งการเดินทางก็ต้องบอกว่า ลำบากมาก <laughs> หาทางขึ้นไม่เจอเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับของรอบๆวัดพระธาตุดอยนกนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับไปดูกันเลย และตอนนี้นะครับมดก็อยู่ที่จุดชมวิวเหยียบเมฆานะครับก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ระหว่างทางไปป่าสนวัดจันทร์ก็จะผ่านนะครับสำหรับใครที่เดินทางมาเส้นนี้อยู่แล้วก็สามารถมาแวะถ่ายรูปได้นะครับสังเกตนะครับว่าที่เนี่ยก็คือบรรยากาศข้างหลังเนี่ยวิวสวยมากนะครับที่นี่มันจะมีจุดชมวิวที่อยู่ด้านล่างนะครับสามารถเดินลงมาได้ และตอนนี้นะครับมดก็เดินทางมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่พักของเราก็คือป่าสนวัดจันทร์นั่นเองนะครับบอกเลยว่าพอมาถึงนะครับสิ่งที่เราสัมผัสได้เป็นครั้งแรกก็คืออากาศที่แบบเย็นสบายมากนะครับจะพาทุกคนไปดูรอบๆนะครับว่าบรรยากาศรอบๆมันเป็นยังไงนะครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าไป สวัสดีเช้าอันสดใสนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปดูอ่างเก็บน้ำที่ป่าสนวัดจันทร์นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์สถานที่ท่องเที่ยวที่คนนิยมไปถ่ายรูปกันนะครับว่าเขาบอกว่าหมอกเนี่ยจะมีอยู่ถึงประมาณกี่โมงนะ
7 โมง
7 โมงตอนนี้เวลา
โมง
<laughs> ก็7 โมงเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะสวยแล้วมันจะยังมีหมอกอยู่ไหมนะครับและสิ่งที่เราจะพาไปเจอนั่นก็คือหมอกนะครับ1 2 3หมอกไหม หมอกแหละ มีหมอกทุกที่เลยที่เราไป <laughs> แต่อากาศดีนะครับไม่มีหมอกแต่อากาศก็ยังดีอยู่
เกิดอะไรขึ้น คือจะมาร้านก๋วยเตี๋ยว แต่
ร้านก๋วยเตี๋ยวปิด
ตอนนี้จะเปลี่ยนแผนไปไหน
มีแผนจะหลับครับผมตอนนี้แล้วก็เข้าที่พักนอนครับ
หนาว ดูจมูกดูจมูกเป็นมาริโอนะ จมูกแดงกันทุกคนเลย
เออ
ตอนนี้นะครับเราก็ออกจากที่พักมาได้สักประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะครับจุดหมายปลายทางของเราวันนี้นะครับก็คือเราจะไปพักกันที่ระเบียงม้งนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแม่ขานวิวงามนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางบรรยากาศของร้านก็สวยดีนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะ นี่วิวเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วที่ร้านก็มีกระบองเพชรด้วย น้องโจทานอะไรครับ
เหนียวไก่
เดี๋ยวเราจะให้น้องโจรีวิวนะครับ คือ
ได้อยู่ ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่แปลว่า ได
ได้อ้ยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
สวัสดีครับ อยู่กับช่องอะไรนะมดสไตล์อะ
มด
อะไรนะ
ModStyle
ModLife ใช่ไหม
ModLife ModLife เออ
เอา ModLife อ่ะ
โอ้มึงก็ยังจะเชื่ออีก
วันนี้เราอยู่ที่
เราอยู่ที่
อยู่ที่ไหน
อะไรวะ
แม่งานวิวงาม
ที่ แม่งานที่อะไรแม่ขาน
แม่ขาน
แม่ง
วิวงาม
ข้อมูลไม่ถูกสักอัน
ชื่อเต็ม
เราก็
แล้ววันนี้ไปทำอะไรกัน จะไปทำอะไรกัน
วันนี้
ตอนนี้ เราเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปที่ไหนนะ
กำลังจะไป ที่พัก
ที่พักที่อะไรวะ
ระเบียงม้ง
อ่ะ
ระเบียงม้งอีก40 กิโลครับผม
40 กิโล
ระบงเมียงแค่
แล้วเราไปที่นู่นทำไงต่อ
นอน
ไปนอนครับผมนอนแล้วก็
ไอ้ลองปิดคลิปดิ อ่ะ ไม่จะพูดอะไร
แล้วเจอกันครับ
ช่วงสาระไม่มี
ไม่ใช่ เดี๋ยว
สาระไม่มีอยู่จริง
ไม่ มึงต้องพูดดิแล้ว
ไปต่อ
บรรยากาศอะไรวะบรรยากาศเป็นไง
อ้าวแล้วเจอกันครับ
เอ้ย
บรรยากาศหนาวร้อนครับ
ปิดดิ
โอ้อากาศหนาวมากเลยนะครับตอนนี้
ปิด อากาศหนาวมากครับ
ปิดดิปิดคลิปบอกว่าบรรยากาศเป็นยังไง เราไปชมกันเลยครับ แล้วปิดเลย
บรรยากาศเป็นยังไงไปชมกันเลยครับผม
แล้วเราชมครับ
สวัสดีครับ เฮียไกลไปสัตว์
ชื่ออะไรอ๋อเนี่ย
เราถึงดอยอะไรวะ ดอยมุ้งอะไรมงมงนะ
ใช่
อ๋ออยู่ระเบียงม้งครับเป็นไงจำได้แล้วเนี่ยถ้ามีใครบอกข้างๆเนี่ย
เออ อืม
เอ๊ะเข้ากล้องก่อน
ชื่ออะไร
ชื่อสุวิทย์ครับ
สวิต สวิต
ชื่อสวิสซีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้านที่อะไรนะ
เฮ้ย
บ้านระเมียงมงเอ้ยกล้องระเมียงมงระเมียงมง
เราไปชมกันเลย
สวัสดีครับแล้วไงต่อ
อ้าวพิธีกรรับเชิญ
วันนี้ผมตัวแทนนอนบ้านเพื่อนครับ
เฮ้ย ทำไมหล่อจังครับ
จะมาแนะนำ
นี่โอป้ามาเองอ่ะ
เกี่ยวกับสถานที่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวของอะไรวะ อะไรนะ
ดาวเวียงตุงครับ
ตรงเชียไม่ใช่
ดาวไม่
นี่ครับอันนี้คือวิวครับดู
อ่ะ ตอนนี้ ทำอะไรกันอยู่กัน
ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปแล้วแบบว่า ถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ย แต่เจ้าของวิดีโอเขาไปไหนไม่รู้เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ย
ตั้งหมูกระทะเปลี่ยนไปข้างล่าง
ครับคนนี้ครับ คนนี้ครับไม่ยอมทำรายการครับ เนี่ยคนนี้เขาไม่ยอมทำรายการครับ
ถ้าทำรายการอะไรเมื่อกี้กูหากล้องอยู่กูจะพา
record อยู่เลยเนี่ย
ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนั่นก็คือระเบียงม้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปดูห้องพักที่ระเบียงม้งที่เราจองไว้นะครับว่า ห้องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะให้น้องโจเตรียมกระเป๋าก่อนฟึบ
กระเป๋าใครเนี่ยแม่
กระเป๋าแม่เองอะ <laughs> เราจะใช้อาศัยจังหวะชุลมุนที่ทุกคนกำลังวุ่นวายก็คือเข้าชิงพื้นที่ห้อง ไป
ดูกระเป๋า
<laughs> กระเป๋าไม่ได้เหมือนมาเที่ยวดอยเลย นี่แหละสี่หลังสุดท้ายนะครับเป็นของเราจริงๆเราควรนอนห้องท้ายสุดไหมเพราะว่ามันไม่วุ่นวายตอนนี้นะ เราได้ชิงพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือห้องพักที่3เป็นไง ดูวิวให้ดูวิวนะจ๊ะ
วิวสองแสนค่ะ
สวยมาก
ถ้ามีต้นไม้จะดีมากเลยอ่ะต้นกล้วยตรงนั้นอ่ะเป็นของพี่เจมจิแล้วก็พี่ซันนี่พี่โป๊ก มาปลูกไว้
พี่โป๊กพี่โป๊กเปล่า
ใช่ <laughs> พี่โป๊ก
พี่โป๊ก พี่โป๊ก
พี่โป๊ก
โอเคนะครับเดี๋ยวเก็บของอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปาร์ตี้หมูกระทะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทานข้าวเช้าที่ระเบียงม้งนะครับหลังจากที่เขาบอกว่าให้ตื่น 7 โมงขณะนี้เวลา 9:33 น.ดูหน้าคนตื่นสาย และตอนนี้นะครับเราก็พร้อมที่จะเดินทางไปยังจุดต่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรา bye bye ที่ระเบียงม้งฟาร์มแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ
ไปเจอกันเล
ไปเจอที่ไหน
ย
<laughs> ไปเจอที่ไหน
โมริฟาร์ม
ไป
โมริฟาร์มฟาร์มหมาชิบะ
โมริ โอเคไป let's go
ฮัลโหลถึงไหนแล้ว
แม่กำปงเลย
แม่กำปองครับผม
แม่กำปง
นี่ก็คือสภาพคนถึงแม่กำปอง ในระยะ60ป่ะ60กว่ากิโล
80
ไอ้เมื่อยไหมครับ เมื่อยไหม เมื่อย
ทำอะไรกัน
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ไหนครับ
แม่กำปองค่ะ
โอ้โหไม่ได้โอ้โหอะไรหมา เอาใหม่เอาใหม่ เราอยู่ที่ไหนครับเบส
แม่กำหมัด
ไม่ใช่
พ่อกำปืน
ไม่ใช่
แม่กำปองครับผม
ถูกแล้ว
ถ้าจะเล่นกำอีกอย่างนึง
เรามาถึงที่นี่เวลาประมาณ บ่ายโมง 40นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปดูว่าข้างในเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ไป วันนี้เป็นวันเสาร์นะคนเยอะมากๆนะครับไปดูบรรยากาศข้างในแม่กำปองกันดีกว่า แม่กำปองที่ว่าสงบ หันไปดูตอนนี้
กำปั้นเลย
ตาม
กำหมัดเลยฮะ
บอกเลยว่า พ่อกำหมัดแล้ว ไม่มีที่ให้เราถ่ายรูปเลยคนเยอะมากนะครับ ถ้าใครที่จะมาแม่กำปองให้มาวันธรรมดาดีกว่านะเพราะว่า ตอนนี้ก็คือไม่ work เลยนะครับ
มาตอน low season
ครับก็สำหรับแม่กำปองนะครับใครที่จะมานะครับเราก็แนะนำให้มาเป็นวันธรรมดานะครับเนื่องจากว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือคนเยอะมากนะครับแล้วก็เราจะไปยืนถ่ายรูปกันในมันหาจุดถ่ายรูปยากมากจริงๆนะครับแล้วก็มาเช้าๆเพราะว่าเรามาบ่ายทำไมครับ
รถติดครับ
รถติดแล้วก็ร้อนนะครับอากาศมันร้อนด้วยนะครับอ่ะโอเค ก็สำหรับใครที่จะมาข้อมูลเพิ่มเติมเราอาจจะถ่ายได้ไม่เยอะนะก็ไป search หาใน YouTube เอานะครับสำหรับที่เที่ยวแม่กำปองนะครับเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราจะเดินทางกันต่อนะครับวันนี้เราพักในเมือง มีอะไรจะพูดถึงที่นี่ไหมจ๊ะ
อาหารอร่อยครับ
ไปกินตรงไหนมา
ฮะ
ไปกินตรงไหนมา
ไปกินตรงไหนมา
กินอะไรไม่รู้อ่ะกินข้าวผัดซีอิ๊วอ่ะถูกมาก
อาหารก็ราคาปกติเนาะราคาปกติกับข้างล่าง
ก็
อร่อย
ไส้อั่วอร่อยอร่อยสุดแล้ว
ไปกินไส้อั่วมาด้วย
แต่ไอ้ที่ห่อใบตองอะไรผมไม่ได้กิน
เราจะชน
ไข่ป่ามเหรออยากกินไข่ป่ามโอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปที่ที่พักนะครับวันนี้เราพักในเมืองถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ไปกันเลย
กูจะบอกอะไรให้
กู transition อย่างเดียว
แม่งจนถึง
ตอนนี้นะครับหลังจากที่เรากลับจากแม่กำปองนะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ถนนคนเดินโดยการเดินไป เป็นระยะทางกี่กิโลครับอาจารย์โจ ดูสมาชิกร่วมแก๊งของเรา
ความดีเรามีเยอะ ความดีเราก็มีนะ
และตอนนี้นะครับเราก็โชคดีนะครับที่ได้รถแดงมานะครับโดยที่
อุ้ยพี่มดดี
ขออาศัยเขามา
เฮ้ยทำไมไม่แอนมาทางนี้
ให้ไหมนะอ่ะ
พี่มดน่ารักนะ
ใครอ่ะ
น่ารักนะ
น่ารักคือ
บอดข้างหลังอ่ะ
โอ้ยอ่ะ ไหน ไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวต่อไปนะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่ ถนนคนเดินนะครับก็โชคดีที่แบบพี่เขาพาไปนะอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ถนนคนเดินนะครับ
ซื้อสิคะ
โจในคลิปก็คือสูงสุดเลย สูงสุดในเชียงใหม่เลย <laughs> จบแล้วนะครับสำหรับทริปเชียงใหม่นะครับ5 วัน 4 คืนเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของแต่ละคนดีกว่านะครับว่ามาเที่ยวเชียงใหม่ครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
นะครับ
เป็นไงบ้างเที่ยวเชียงใหม่
หน้าเหียกเลยครับผม
ไม่ สนุกไหม
ครับแต่หน้าพัง
เดี๋ยวกลับไปก็หายนะครับ อ่ะ เป็นไงบ้างครับ เชียงใหม่5 วัน 4 คืน
สนุกมากครับเสียงแหบเลยเสียงเปลี่ยน
ไปทำอะไรมาครับ
บอกให้ได้รู้ความสามัคคีของเพื่อน
ครับผมแล้วก็ <coughs> พูดเยอะในตอนขับรถด้วยครับ
คนหัว
เป็นไงบ้างครับ
คิดยังไง ก็สนุกดีครับอยากมาอีกอยากมาอีก
เอาละครับยินดีต้อนรับตัวต่อไป
ไม่ใช่
ไม่ได้ เป็นไงบ้างครับเชียงใหม่5 วัน 4 คืน
ก็ดีครับแต่หน้าพัง
มีแต่คนบ่นหน้าพังเป็นไงบ้าง
หน้าลอก แล้วก็วันนี้ตื่นสายนิดนึง
ฮะ ไม่นิดแหละ
ก็ชั่วโมงนึงอะ
เป็นไงบ้างหนุกไหม
เมื่อย
เมื่อยเพราะว่าขับรถคนเดียวตลอดทริปเลยโอเคครับเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเดินทางกลับนะครับ
มาที่นี่ได้ประสบการณ์การขับรถ
เดี๋ยวถามพี่ป๋องดีกว่าคนขับรถของเราเป็นไงบ้างครับ5 วัน 4 คืน
โอ้มันครับสุดยอด
สุดยอดเลย
สุดยอดพระเบรกไหมเลยครับ
<laughs>
พระเบรกหมดเลยครับงานเนี้ย
ดูสภาพนี่ครับรถนำเที่ยวของเรา นี่ครับคนสำคัญของทริปเราเป็นไงบ้างครับ5 วัน 4 คืน
เหนื่อยมาก
สนุกไหมครับ <laughs> เดี๋ยวได้ร่วมทริปกันอีกนะครับอ่ะโอเค นี่อีกหนึ่งคน เป็นไงบ้าง5 วัน 4 คืน
สนุกค่ะ
สนุกมากเลยใช่ไหม
ใช่บรรยากาศดีด้วย
บรรยากาศดีเดี๋ยวเราไปถามเบสนะครับว่าความรู้สึกเป็นไงบ้างเบส เป็นไงบ้าง5 วัน 4 คืน
ให้9คะแนนเพราะว่ามีเพื่อนล้มก็เลยโดนตัดคะแนน
<laughs> 1 คะแนน ก็คือมีไอซ์ล้มนะครับคุณปัญญาครับ5 วัน 4 คืนเป็นไงบ้างครับ
จมูกไหม
<laughs> มีแต่คนบ่นหน้าไหม้ทุกคนเลย สนุกไหม
สนุก
สนุกเป็นไงบ้างครับ
ครับผมสบายดี
<laughs> สบายดีครับ อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อกาแฟครับผมอเมริกัน
เสร็จแล้วเหรอครับ
อ๋อกำลัง
อ๋ออันนี้
ทำอยู่เลยครับ
สำหรับที่นี่นะครับก็เป็นที่พักคืนสุดท้ายของเรานะครับมีอะไรฝากที่พักไหมครับ
อ๋อครับที่พักราคาถูกใจกลางเมืองครับ
ราคาถูกใจกลางเมืองใกล้ไนท์บาซ่าใกล้ถนนคนเดินนะครับแล้วก็เดินทางสะดวกมีจุดเช่ารถมอเตอร์ไซค์ใกล้ๆโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกลับกันดีกว่านะครับไป